นี่ นี่ก็เหลืองแดงอย่างนี้พาออก มาตัดแต่งสวนหลังบ้านไปหน่อยเนี่ยสวนนานเลย นี่นะครับ นี่ นี่ถ่ายออกนะคะ จะขึ้นลูกเยอะๆดกๆ นี่นะ ต้นหอมก็ดึงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับตัดต้นอย่างนี้นะตัดต้นอย่างนี้นะ นี่ก็ดึง ดึงแล้วก็ควัก นะ เสร็จเรียบร้อย ต้นต่อไปเลย ดึง มา โอ้บ้านหอมมดเยอะมากเลย ขอโทษด้วยนะครับกล้องมืดวันนี้วันนี้บรรยากาศไม่ค่อยดี ขอถามหน่อย ต้นอย่างนี้ด่างไหมครับต้นอย่างนี้นี่ ด่างไหมครับ ด่างไหม ไม่น่าด่าง แต่ว่าถามเลยนะครับ แต่ผมรู้ดังดังแปลกๆโอ้ ฮาดูนั่นกล้องมืดนะ ออกดอกแล้วออกดอกแล้วเป็นดอกแล้วดอกชมพู่นะครับ วันนี้จะมาพาชมสวนนะ อาจจะรกๆนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ กล้องก็อาจจะมืดๆเนาะขอโทษด้วยนะ มาดูยอดจิกกันวันนี้ ยอดจิกยอดจิก วันนี้ ยอดทำแกงต่อไหม ภาษามาลายูนะคะ ใบชมพู่ เห็ดลิ้นจือ นั่นละ มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม สดๆเลยจะเก็บไม่ได้นะ ยังดิบอยู่ ยังเก็บไม่ได้ยังอ่อนอยู่ ต่ออีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์จะมาถ่ายนะครับ นี่นะครับป่าหลังบ้าน นี่นะครับป่าหลังบ้าน พวกแบบนี้พวกเราก็จะตัดออกนะครับนี่อย่างนี้นี่ ตัดออกเลย เขาไม่กินกันแล้ว อืมอืมอืม ตัดไม่ออกครับ อืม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  กล้องก็อาจจะมืดมืดมืนมืนไปหน่อยเนาะ ชวบไปเจอกันที่ต่อไปนะครับ นี่ต้นบอน โถนปุ้มคันหม้อ โดนมาแล้วคันหม้อตัดเลยอย่าเหลือรากเนาะมันตายแน่ นี่นะครับ อย่างนี้นะ จะดึงออกนะ ขออนุญาตนะครับ โอ้มด มดกัด อะไรเนี่ยเมื่อกี้เหรอ อ๋อ ปลาบ้านเขา น่าดกมากมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ โอ้ยยุงเยอะมากอ่ะดูนั่น ยุงเยอะ อืม เยอะเยอะด้วย นี่นะครับ นะครับ แถวบ้านหลังบ้าน มาถ่ายให้ดูเต็มๆนะ นี่มะนาวต้นเดิมต้นเดิม นี่กำลังออกยอดใหม่ กำลังออกยอดใหม่ ลูกสาวาบนดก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  บ้านเรานี่มันดกดกจริง นี่นะคะ นี่นะ ไปเลย งานกล้วยกันเด็กนะ กล้วยกันเด็กเดี๋ยวไม่ชัดนะ วิวที่เดิมแต่ว่าเวลามันไม่เหมือนเดิม มะเขือเทศอ่อน อะไรนะอ่า อ่ามะเขือพวง นี่นะ กินกับน้ำพริกอร่อยมาก เพราะว่าบ้านเขาไม่กินนะ ตัดไปอย่างนี้ออกนะ มาอย่างนี้ก็ให้ตัดออกนะ เพราะว่ามันมีอันนั้นแล้ว โอเค ไปดูเลย ไปดูต่อไปกันเลย นี่นะครับ ต้นหมาก ต้นหมาก อ่า นี่ใบยอดจิก ใบยอดจิกกินได้นะ นี่นี่ยอดจิกกินได้นะครับ ใบตัวอ่อนนะ มันเป็นอ่อนๆอย่างนี้น่ะ สวยมากเลย นี่จะเป็นต้นมะม่วง สนใจทักได้เลยนะคะต้นละห้าบาท ทำใส่กระถางเสร็จเรียบร้อยต้นละสิบบาท ใบอ่อนๆต้นเงียบๆมีคนอยู่ในบ้าน นี่นะ งาน ต้นใหญ่ๆอย่างนี้ต้นเล็กต้นใหญ่สิบบาทเท่ากันทั้งหมด หากเอาเยอะต้นละเจ็ดบาทเท่านั้นนะ นะ นี่หลังคาผุ ต่อไปเลย รกรกรกมาก นี่นะ นะ จะพามาดูอันนี้แหละและไอเทมของบ้านเลยชมพู่นะ สามปีได้กินเลย อันนี้เป็นโรงเก็บของเก่านะจะรกๆหน่อยเนาะ มีเบาะรถ มะพร้าว อันนี้มะพร้าวนะ มะพร้าวนะนี่มะพร้าว มะพร้าวลูกใหญ่ๆ เก็บไว้กินเองนะ นี่รถจักรยาน ดูสวนนะคะ นี่ต้นลำไยต้นลำไยที่กินแล้วด้านบนนะที่เก็บสองรอบแล้ว อันนี้ต้นลองกองยังเก็บไม่ได้ทีสองปีเอง อีกสองปีจะมาถ่ายดูนะ ดอกเมื่อไหร่จะมาถ่ายดูนะ นี่ต้นดอกไม้ญี่ปุ่น ดอกไม้ญี่ปุ่นด้วยนะ ไปดูกันเลยไอ้นี่ต้นลองกองนะ ต้นลองกอง ลองกองกำลังออกดอกเลย น่า ออกดอกเลย นะ น่าเลย ต้นขาต้นขา กล้องไม่ชัดนะครับอาจจะไม่เห็นรก วนกลับมาที่เดิมอีกแล้ว อันนี้คือยอด สาระเน่นะ สาระเน่ เรียกยอดอะไรนะจะว่าเรียกมั่วๆไปเลย อ่ะฮะ สุดท้ายเราก็กลับมาที่เดิม <laughs> นี่ใบอ่อนของลูกชมพู่นะเอาไปต้มได้เลย <laughs> นี่นะ อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรนะ มีหนามนี้ มีหนามนี้ ไม่รู้ต้นอะไรใครรู้ทักใครรู้ใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะ อืม ขวัญเพราะว่าบ้านผมเด็กเยอะมาก อืมเด็กเยอะมากบ้านผม กลัวจะบาดเจ็บเนาะ บ้านผมนี่ต้นอะไรอ่าต้นต้นคล้ายๆปราม นะ นั่น นะฮะ นั่นรกมากเลย นี่เป็นบ่อน้ำนะบ่อน้ำ รกมาก มะพร้าวของโปรด สุดท้ายก็วนกลับมาถ่ายที่เดิม <laughs> แต่ก่อนขายน้ำมันนะ แต่ก่อน ตอนนี้ไม่ขายแล้ว <laughs> โควิด ไม่มีทุน <laughs> ต่อไปเลย ต่อไปเลยเนาะ ต่อไปเลย นี่นะ ต้นไม้ไม้ประดับสวยๆนี่จะเป็นของเก่านะ แต่จะเหี่ยวเหี่ยวอันนี้ต้นกระเจี๊ยบอันนี้ต้น อ่า ตะไคร้ ไปเนาะ นี่ก็จะเป็นต้นลำไย ลำไยเพิ่งปลูก เพิ่งปลูก นี่นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน ฝากติดตามกดแชร์ กดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย